กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยในตอนนี้ผมตัวเกมเซิร์ฟ Garena เนี่ยได้มีการแจก skin นะผมของปืน AK สี่สิบเจ็ด ระดับ Epic เนี่ยฟรี เจ็ด วันด้วยกันนะผม หลายคนเนี่ยไม่รู้วิธีการกดรับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลิงก็จะมาแจกในส่วนตัวโค้ดกัน เริ่มกันอย่างแรกเลยผมก็ให้เรากดเข้ามาที่หน้ากิจกรรมก่อน กดเข้ามาที่ตัวหน้าแนะนำและกดเข้ามาที่ตรงแลก item code ก็กดเข้ามาเลย เมื่อเราเนี่ยเข้าถึงหน้า item code แล้วผมก็ให้กรอกโค้ดตามที่ลิงเนี่ยกรอกอยู่ณตอนนี้เลยผมหรือพี่ลิงจะแปะลิงก์ของตัวโค้ดเนี่ยไว้ข้างใต้ description นะผมพอกรอกเสร็จแล้วก็กดยืนยันไปเลยปุ๊บ พอกดยืนยันผมมันก็จะเขียนว่าแลกโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือ confirm ว่าได้ skin Epic เนี่ยมาใช้แล้ว เจ็ด วันนะของปืน AK สี่สิบเจ็ด โดยหลังจากที่เรากรอกโค้ดเสร็จแล้วผมตัวปืนเนี่ยก็จะเด้งเข้าที่หน้าช่องจดหมาย ผมก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะ ก็จะเป็น skin ของ AK สี่สิบเจ็ด นะผมที่เป็นระดับ Epic ใครที่อยากจะลองหา skin หรือว่าทดสอบ skin ของปืน AK สี่สิบเจ็ด เนี่ยก็มากดรับฟรีๆได้นะ เป็นระยะเวลา เจ็ด วันเลยนั่นเองนะสำหรับ skin ตัวนี้ โดยสำหรับปืน AK สี่สิบเจ็ด เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งปืนนะผมที่ในโหมดของ Battle Royale เนี่ยทุกคนต้องจับเป็นอันดับที่หนึ่ง number one อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามี skin นี้มาผมก็แน่นอนว่าได้ใช้กันทุกคนแบบแน่นอนนะถึงจะแค่ เจ็ด วันก็จริง แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้ skin มาใส่ปืนให้แบบเท่ๆเลยนั่นเองนะ ในส่วนของตัวบิวผมในคลิปนี้พี่ลิงจะเล่นในโหมดของ เอ็ม พี ผมก็จะใช้บิวคร่าวๆประมาณนี้ผมเน้นในเรื่องของการ control ปืนแล้วก็การคุมปืนให้ง่ายๆหน่อย แต่ก็ว่าเป็นบิวในโหมดของ Battle Royale เนี่ยก็ให้เน้นเป็นการเพิ่มระยะยิงกับเพิ่มกระสุนให้เยอะๆไปเลยนะ ปะเพราะฉะนั้นผมเราก็ไปลุยกันดีกว่านะกับ AK สี่สิบเจ็ด skin ที่แจกฟรีเป็นระยะเวลา เจ็ด วันนะผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็น AK สี่สิบเจ็ด ที่เป็น AK สี่สิบเจ็ด กึ่งๆไม้หน่อยนะก็ถือว่าโอเคอยู่ผมรายตัวปืนเริ่มต้น อืมอืมโอเค สวย triple kill แบบงงๆ <laughs> ขอบคุณเพื่อนที่แทงให้เมื่อกี้นะเอาเพื่อนตายแล้ว เมาส์ไปแป๊บเดียวอุ้ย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 กระตุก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 เอาสไลด์สไลด์สไลด์ <laughs> สงสัยต้องแคมแล้วล่ะจังหวะเนี้ยเดินบูไม่ดีแน่เลย แตกๆไปดีครับ โอเค น่าจะมาด้านซ้ายแล้วล่ะดูทรงจังหวะนี้นะไม่แน่ขวาก็มาจะมาแต่เพื่อนเราเยอะมากเลยนะด้านขวาเอ้ยแต่ว่ายังไงยังไงโอเคได้อยู่ มาแอบอัพ หน้าเราเลยนี่หว่าอุ้ยดีนะอันนี้เป็นบอท <laughs> ถ้าเป็นคนนี่แตกแล้ว โอเคตั้งป้อมปืนทิ้งไว้ก่อนหนึ่งอันอย่างน้อยๆดักคนมาวิ่งมาหนึ่งคนเอามีคนวิ่งมามีคนวิ่งมาก็แตกไปดีครับป้อมปืนช่วยยิง ยังไงจุดนี้มีคนไหมมุมหัวมุมหัวโอ้โหไม่เข้าอืมเอาเอาจะกระโดดทำไมเมื่อกี้ถ้านายไม่กระโดดนายก็รอดแล้ว <laughs> เอามีคนแอบแอบมาเก็บป้อมปืนเราโอเคไม่เป็นไรป้อมปืนนี่ยังงงๆอยู่ยังงงๆอยู่ เอาล่ะสนใจจังหวะนี้เอ้ยเอ้ยมีคนโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้หนึ่งคนวิ่งขึ้นแล้วครับจังหวะนี้หามุมยึดหามุมยึดเอ้ยมีคนเห็นอยู่ข้างหลังยังไงยังไงโอเคไม่มีคนเห็น ยังไงโผล่มาก็ให้เพื่อนยิงไปดิครับ อุ้ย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 อืมดีดไปหน่อยอ้าวหมด <laughs> วิ่งหลบแป๊บหนึ่งที สงสัยต้องระยะประชิดแล้วล่ะจังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบหลังกล่องปุ๊บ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 หนึ่งทีโอเค ไหนดูดูหาเหยื่อ หิวหิวเหลือเกินเออ <laughs> เอ้ยสไลด์ไม่ถึงเมื่อกี้โอ้เสียดายนิดเดียวจะถึงแล้วนั่นแน่ ป้อมปืนเหรอป้อมปืนเหรอเคลียร์คนก่อนโอเคเคลียร์คนเสร็จเคลียร์ป้อมปืนต่อเรียบร้อยสวยงาม พื้นที่เปิดโล่งแล้วเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไงเออ <laughs> โยกไม่ทัน ยิงมาข้างบนกลับมาจุดแคมป์เหมือนเดิมหาคนยิงอุ้ยอุ้ยเอ้าจะมุดท่ออุ้ยไม่ทันแล้วจังหวะนี้เอาเอายังไงหนึ่งคนสองคนสามคน วิ่งอีกคนหนึ่งปล่อยไปก่อนกระสุนไม่พอ มาสามคนสุดท้ายเฮ้ยมีคนใช้ Operator Skill ยังไงเนี่ยโอเคก็ เรียบร้อยสวยงามผมคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับเจ้าตัวปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ระดับ Epic ฟรีนะ และอีกหนึ่งอย่างหนึ่งที่ต้องบอกกับผมก็คือตัวโค้ดผมมีระยะเวลาจำกัดถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยไม่เติมเนี่ยเติมช้าเนี่ยโค้ดหมดก็ถือว่าอดได้ของฟรีเลยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมรีบเติมก่อนที่จะหมดระยะเวลาจำกัดนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ